สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกรักแรกพบกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกรักแรกพบของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ยังเลียนแบบให้มีหนวดนะคะ อยู่ข้างบน คล้ายๆกระดอกจริงค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เราใช้ริบบิ้น2แบบกันค่ะ โดยแบบแรกนะคะก็คือริบบิ้นธรรมดาเป็นแบบมันนะคะ เบอร์2ค่ะจำนวน4เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 35-40 เซนติเมตร และอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบกากเพชรใสค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เป็นเบอร์2จำนวน4เส้น ความยาวก็เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะจับคู่ริบบิ้น เอาริบบิ้นแบบมันนะคะ ไว้ข้างล่าง แล้วก็ริบบิ้นกากเพชรใสไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำมาเรียงกันค่ะ ทั้ง8เส้น แล้วก็พับครึ่ง ก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปของเราค่ะ เราก็จะทำฐาน4กัน ริบบิ้นก็จะออกหนาๆหน่อยนะคะ เราก็จะหยิบขึ้นมา2เส้นก่อน ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นที่2ค่ะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ นี่ค่ะ คล้องไปเลย อาจจะจับยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเส้นคู่ เส้นที่3ค่ะ คู่ที่3ค่ะ เราก็จะนำมาคล้องข้างล่างคู่ที่2นะคะ แล้วก็คู่ที่4ค่ะ จะนำมาลอดช่องของคู่แรกนะคะ หรือคู่ที่1 จากนั้นก็กางริบบิ้นออกแบบนี้ค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นคู่ที่3ให้เข้ามาอยู่ในคู่ที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ แล้วเราก็ได้ฐาน4เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เราจะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นคู่ข้างบนค่ะ ลงมาข้างล่าง คู่ขวามือนะคะ พับไปทางซ้ายมือ คู่ข้างล่าง พับขึ้นข้างบนค่ะ และก็คู่ซ้ายมือนะคะ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ คือช่องตรงนี้ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ พอกระชับสวยงามเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นเส้นนี้นะคะ คือเส้นที่2ขวามือ ลอดช่องค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่2ทางขวามือนะคะ ลอดช่องค่ะ เส้นข้างล่างซ้ายมือนะคะ เราก็นำไปลอดช่องเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เส้นข้างบนคือเส้นนี้นะคะ เราก็ลอดช่องค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะทำดอกไม้กันค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นข้างบนนะคะ โค้งมา แบบนี้ค่ะ แล้วก็ พลิกตรงปลายอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำไปสอดกับช่องข้างๆของเขาค่ะ ก็จะได้ในลักษณะแบบทรงแหลมเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โค้งคู่ถัดไปนะคะมาและปิดริบบิ้นแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปกับช่องข้างๆของเขา เราจะทำอย่างนี้ไปทั้ง4มุมค่ะ แล้วเราก็ดึงให้ปลายแหลมกระชับนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำหนวดของดอกไม้กันค่ะ ดอกรักแรกพบของเราจะมีหนวดนะคะ เราก็จะ เอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนข้างในนะคะ จะให้สังเกตว่าเขาต้องอยู่ข้างในตรงนี้ และเราก็จะตัดเป็น ริ้วนะคะ ตัดนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องตัดเยอะให้เป็นแบบริ้วๆนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นริ้วๆแบบนี้ หรือเป็นหนวดๆนะคะ เราก็จะทำไปทั้ง4เส้นเลยค่ะ ให้ได้แบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็ตัดริ้วเสร็จทั้ง4มุมแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำกลีบดอกกันค่ะ จะเริ่มจากเส้นทางซ้ายมือ ตรงที่ไม่มีริ้วนะคะ หยิบตรงนี้ไป นี่ค่ะ เราจะพับริบบิ้นไปทางซ้ายมือนะคะ ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ และ บิดริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องตรงกลางของเขาเลย ก็จะได้กลีบนะคะแบบ โบหรือมุมแหลมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จะเริ่มจากเส้นซ้ายมือนะคะ บิดริบบิ้นไปซ้ายมือบน แล้วอ้อมลงมานะคะ บิดริบบิ้นคว่ำ แล้วก็สอดเข้ากับตรงกลาง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4กลีบเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำครบทั้ง4กลีบแล้ว จะได้ในลักษณะแบบนี้ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำกลีบข้างบนกันค่ะ เราจะใช้กลีบตรงที่อยู่ใกล้ๆกับ สามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เส้นนี้ บิดริบบิ้นไปข้างหลังไปทางซ้ายมือค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นย้อนมาข้างหน้าให้ได้เป็นทรง แหลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้คล้องริบบิ้นนะคะไปทางข้างหลังของสามเหลี่ยม อย่างนี้นะคะ แล้วก็ คว่ำริบบิ้นมา แล้วก็ใส่เข้าไปตรงกลาง เนี่ยนะคะ ตรงกลางของดอกไม้ ของดอกแรกนะคะ ที่เราเห็นนี่ กลีบสิคะ กลีบแรกที่เราเห็นนี้ ก็เสียบลงไป แล้วก็ปลายของเขาจะออกตรงนี้ค่ะ จะได้กลีบในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้กลีบตรงนี้ ตรงที่อยู่ตรงปลายแหลม พับไปด้านหลัง และย้อนมาข้างหน้า คล้อง สามเหลี่ยมตรงมุมนี้ แล้วก็ โค้งกลับ มาข้างหน้านะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับ ช่องข้างหน้า คือกลีบหน้าตรงนี้เลย นี่นะคะ ก็จะได้กลีบที่2แล้วค่ะ กลีบที่3นะคะ เหมือนเดิมค่ะ บิดไปข้างหลัง ย้อนมาข้างหน้า คล้อง ปลายแหลมนะคะ คว่ำริบบิ้นลง แล้วก็เสียบเข้ากับ ช่องข้างหน้าของกลีบข้างหน้าของเรา ทีนี้ตรงนี้นะคะ ปลายของเขาจะ โดนกลีบตรงนี้บัง ให้เรามองดีๆค่ะ บางทีเดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมยังไม่ออกมา จริงๆแล้ว กลีบแรกที่เราทำเนี่ยค่ะ กลีบชั้นนอกเขาจะบัง นะคะ ให้ดูดีๆ ตัวริบบิ้นเขาจะไปติดอยู่ที่กลีบนะคะ ต้องขยับขยับหน่อย หรือเวลาทำก็ให้เปิดกลีบตรงนั้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งจะได้มองเห็นริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะเขาออกมาแล้วก็จะได้กลีบที่4ทีนี้อ๋อไม่ใช่ค่ะกลีบที่3ทีนี้เราจะทำกลีบที่4กันค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4กลีบแล้ว เราก็มาจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ ให้สวยงาม นี่ค่ะ สวยงามแล้วเราก็จะเก็บริบบิ้นกันค่ะ เก็บริบบิ้นยาวๆนะคะ สอดไปตามแนวเลยค่ะ เก็บให้ครบทั้ง4ด้านเลย ต่อจากนั้นนะคะก็เอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ทีนี้มาข้างหน้านะคะ หนวดเขาก็จะยาวแบบนี้จริงๆดอกของเขาก็หนวดยาวแบบนี้ค่ะแต่เราก็คงจะต้องตัดออกค่ะเพราะว่า คงทำหนวดยาวๆอย่างนี้คงไม่สวย พอเราตัดออกนะคะเราก็จะนำเอากรรไกรค่ะ มาดัดตรงนี้ให้หนวดของเขาโค้งๆสวยๆนะคะใครจะทำให้มัน หนวดสวยขนาดไหนก็ทำได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเพื่อความสวยงามของดอกไม้ค่ะ เราก็จะติดไข่มุกไว้ตรงกลางนะคะ เพื่อเสริมนะคะความโดดเด่นให้กับดอกไม้ของเรานี่ค่ะ ก็จะสวยงามยิ่งขึ้น ดอกรักแรกพบของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทำไม่ยากเลย